ครั้งแรกเนี่ยนะ เวลาเราจะบินนะครับ ตัวนี้ก็คือโดรนจิ๋วเป็นโดรนจิ๋วที่มาใหม่นะ เวลาเราจะบินเนี่ย เดี๋ยวจะมาติวกันก่อน ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็คือนี่คือ ขึ้นลงนะ ขึ้นลง เลี้ยวซ้ายขวา ซ้ายขวามันจะอยู่ปุ่มเดียวกันนะครับ ขึ้นลง เลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ตัวนี้ก็คือเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง เอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เวลาน้องเล่นกันนะ น้องต้องค่อยๆขึ้น แล้วก็ค่อยๆลงครับ ไม่งั้นถ้าเรากดปั๊บปิวหายเข้าบ้านใครก็ไม่รู้ พอตกใจปั๊บเป็นรถคันเร่งเร็วก็ตกท้องมันก็จะกระแทกสมองกลตัวสมองกลเล่นเนี่ยมันจะรวนได้นะครับ ก็ต้องค่อยๆใจเย็นนะ ตัวนี้ก็คือปุ่มตีลังกานะครับ ปุ่มตีลังกาเอ้ยปุ่มตีลังกาปุ่มนี้ขอโทษที ก็คือปุ่มนี้ เรากดค้างไว้นะ แล้วก็กดเดินหน้าหรือซ้ายขวาหลังเนี้ยเขาก็จะม้วนตัวไปทิศทางนั้นๆที่เราต้องการ แล้วตัวนี้สามารถเล่นกับ outdoor ลมข้างนอกได้เลยนะ ไม่เหมือนโดรนจิ๋วทั่วไป โดรนจิ๋วทั่วไปเราต้องบินในบ้าน แต่ตัวนี้มันเด็ดกว่า ก็คือเราต้องกดปุ่มนี้ นี่เปลี่ยนเกียร์นะครับ มี low กับ high นะ พอเรากดเปลี่ยนเกียร์ปั๊บเนี่ย มันก็จะแบบโอ้สู้ลมดีเลย เดี๋ยวพี่ตุ้ยจะสาธิตให้ดูเลยนะ เปิดตัวลำก่อน ทิ้งไว้ก่อนนะครับ 4 วินะ ประมาณ 4 วินะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดรีโมท ก็นับในใจทิ้งไว้ประมาณ 4 วิ ทีนี้เราก็เปิดรีโมท ยกคันเร่งขึ้น 2 ครั้งครับ 1 นี่พอครั้งที่ 2 เห็นไหมมันจะเริ่มติดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มบินกันนะครับ ก็พอเริ่มบินก็ระวังมันเข้าหน้านะ ตัวใครตัวมันนะ <laughs> โอเค ไม่ขนาดนั้นหรอกมันบินได้ นี่ก็บินอย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะ เวลาบินนะ พี่ตุ้ยจะเอาแสงสีแดงนะครับ ไว้ข้างหลังเราเสมอ นี่จะมีแสงอยู่หลายสีครับ ฟ้าขาวน้ำเงินนะครับไอ้ฟ้าขาวแล้วก็แดงนะครับนี่ แต่ถ้าแดงนี่คือไฟท้ายครับ เหมือนรถบังคับนั่นเองเนี่ย เวลาเราบินนะครับ มันก็จะง่ายหน่อยเนี่ยแล้วก็ตีลังกา นี่ ตีลังกา แบบนี้นะ ไปเลยครับ นี่นะครับ ลำนี้นะบินได้ไม่ควรเกิน15ชั้นนะครับตึก15ชั้นนะก็ถือว่าจะเป็นระยะปลอดภัยครับถ้าเราบินสูงมากเกินไปมันจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยแทนเนี่ยซ้ายขวาอะไรได้ครับเนี่ยเห็นไหม สามารถหมุนตัวลำได้ครับเปลี่ยนเกียร์ได้นะ อันนี้คือเราบินแบบธรรมดา บินธรรมดานะบินแบบนิ่มๆนะครับนี่บินแบบนิ่มๆนะครับเป็นแบบธรรมดานะ อย่างนี้นะครับนี่คือธรรมดา แต่เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเกียร์กันนะ โอเคกดเปลี่ยนเกียร์ ไป อันนี้นี่ ก็จะเร็วบินเร็วๆเลยอย่างเงี้ยนะครับเผื่อเวลาสู้ลมนะครับ ตีลังกานี่ ตีลังกาโชว์ได้ ตีลังกาซ้ายตีลังกาขวา ตีลังกากลับหลังตีลังกาเดินหน้า หมุนตัวได้หมดครับเนี่ยแล้วแต่ว่าต้องการแบบไหนนะครับเนี่ย ได้หลากหลายแบบนะครับ สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรก็ได้ นี่นะครับ โอเค ก็เป็นประมาณนี้ครับ ค่อยๆลงลดคันเร่งลง นี่ประมาณนี้ ก็เป็นการโชว์ตัวนี้ก็เป็น SYMA ชื่อรุ่นนะ SYMA X13 นะครับ SYMA X13 ก็ถือได้ว่าเป็นโดรนที่ คุณภาพดีมากๆตัวนี้ไฟสีแดงคือไฟท้าย ไฟฟ้าคือไฟหน้าส่วนไฟสีขาวคือไฟด้านข้างนะครับเวลาบินต้องเอาสีแดงหันเข้าหาเราเสมอนะครับจะทำให้เราบินง่ายและไม่หลงทิศนะ แล้วเวลาบินนะครับถ้าลมมาทางไหนนะหันหน้าสู้ลมครับจะทำให้เวลาเล่นโดรนจะเล่นง่ายเล่นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ นั่นเองนะครับวิธีการบังคับนะแต่การบังคับการควบคุมเขาจะเล่นง่ายกว่าเฮลิคอปเตอร์นะครับ ส่วนปุ่มนะ ตัวนี้คือตัวตั้งค่านะครับสมมุติว่าเวลาเขากินซ้ายกินขวานะสมมุติเวลาเขาบินอยู่นะตัวนี้นะ กินเดินหน้าไปแล้วกดถอยหลังติ๊ดติ๊ดอย่างเงี้ยเขาจะกลับถอยหลังกดกินถอยหลังเกินก็กดกินไปด้านหน้ากินซ้ายเกินก็กดขวา ขวาเกินก็กินซ้าย เหมือนเราเล่นเกมอ่ะแล้วมันจะเป็นปุ่มตั้งค่าเฉยๆไม่มีอะไรครับแต่ถ้าเรากดรีโมทมั่วมากๆนะเราไม่รู้กดปุ่มไหนเป็นยังไงนะ ถอดถ่านออกแล้วใส่ใหม่จบ <laughs> ก็เป็นการ reset ใหม่ไปเลยแค่นั้นเอง โอเค ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะ MADTOY ทุกคนนะ หากท่านใดนะครับอยากได้โดรนเท่ๆนะครับแบบน้องๆเขาเหล่านี้นะครับผมโทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะในไลน์ MADTOY นะที่เบอร์ตามหน้าจอนี้เลยนี่ 0847646457 ย้ำนะครับ 0847646457 ร้าน MADTOY มีเว็บไซต์ด้วยนะ www.madtoy.com ย้ำนะครับ www.madtoy.com ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับ ร้าน MADTOY ก็อยู่กรุงเทพกรีฑา 49 ครับ มีบริการรับบัตรเครดิตด้วยนะครับ ต่างจังหวัดผมก็มีบริการส่ง EMS ส่งด่วนแป๊บเดียวถึงมือเลยนะครับ แล้วก็โดรนสินค้ามีทั่วๆไปครับนี่มีทุกลำทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์เล็กยังไงก็โทรมาได้ ส่วนลำนี้ย้ำนะ ชื่อรุ่น SYMA X13 ครับ เป็นโดรนรุ่นใหม่ แล้วก็ค่อนข้างจะบินนิ่งมากๆครับ แบต LiPo นะครับ ตีลังกาได้เปลี่ยนเกียร์ได้ครับ ยังไงอยากเท่ๆนะ อยากได้โดรนเท่ๆแบบน้องๆเขานะครับ โทรสั่งกับตุ้ย MADTOY ได้เลยนะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายด้วยนะ บ๊ายบายครับ เย้ บ๊ายบาย ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ย MADTOY คนนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผม กดเลยนะ กด กด กด